วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเจ้าเซกเวย์เนี่ยการขับขี่หรือว่าการใช้สอยรวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ยังคงเหลือจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จะมีความน่าสนใจแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ก็จะมาฝึกใช้เครื่อง Segway ตัวนี้เลยครับผม
ใช่ ดูอย่างเดียวมันไม่เห็นครับ ต้องคราวนี้ของจริงเลยครับเอาละครับ มาพี่จุดเริ่มต้นที่
มาดูที่ข้างล่างเลยก็ปุ๊บอันดับแรกนะครับสำคัญที่สุดก็คือการใส่หมวกกันน็อก
ครับผม ครับผม คราวเนาะเพราะฉะนั้น
แต่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนว่ามันใช้ยังไง
สาธิตก่อนได้ครับได้ครับ
Segway มันจะแยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือตัวเครื่องของ
ครับผม
Segway แล้วก็ตัวกุญแจบังคับ
อ๋อมีเครื่องมีกุญแจคล้ายๆรถเลยนะมีกุญแจครับผม
ใช่ คล้ายๆรถแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือกุญแจเนี้ยเฉพาะเครื่องเลย
ครับผม
เครื่องไหนเครื่องนั้นพอเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยสามารถปิดกุญแจไว้ได้นะฮะ
อ่า เอาละขั้นตอนแรกใส่กุญแจก่อน
ปึ๊บแล้วให้มาดูที่ไฟสถานะครับผมถ้าไฟเป็นสีเขียวเนี่ยเราสามารถก้าวขึ้นไปบนเครื่อง
แล้วเขาจะขับรถ อ่า
Segway ได้เลย
ต้องเขียวก่อน
ต้องเขียวนะครับผม
พอเขียวปุ๊บก้าวขึ้น
แล้วก็ในบางครั้งถ้าไฟมันขึ้นเป็นสีแดงก็คือเครื่องมันไม่พร้อมจะทำงานถ้าเราต้องการจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้ใช้การเอนตัว
ครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตอันนี้เรียกว่าแฮนด์ภาษาชาวบ้านผม
แฮนใช่
เราต้องจับ handle ตัวนี้ไว้ให้มั่นก่อนแล้วยืนท่าตัวตรงนะที่เห็นแล้วก็ทรงตัวตรงๆก่อน
handlebar ครับ ลองเอนหน้าดู
ลองเอ็นหน้า
ก็ไปข้างหน้า
ลองเอ็นหน้าครับ
ถ้าผมเอนหลังปุ๊บเครื่องก็จะหยุดครับผม
เอ็นตัวนี้หมายถึงว่าเอ็นตัว handle หรือว่าเอ็นตัว
เอนตัวเรา
เราเหรอครับ
ใช่แล้วถ้าต้องการจะเคลื่อนที่เนี่ย
ครับผม
ต้องการจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
ครับ
ก็สามารถบังคับคันโยกตัวนี้ได้เลย โยกไปทางซ้าย
อ๋อ
หรือว่าโยกไปทางขวา Segway สามารถหมุนรอบตัวเองนะครับ360องศาโดยไม่ใช้พื้นที่มากมาย
โอ้โห
แค่นี้เอง แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการจะก้าวลงจากเครื่องนะครับ
ครับผม ครับผม
ให้เราทรงตัวเองนิ่งๆอยู่กับที่สักพักหนึ่งแล้วปล่อยมือข้างเดียว ก้าวเท้าลงทีละเท้า
เดี๋ยวนะครับทำไมต้องปล่อยมือข้างเดียวก่อนครับ
คือว่าเครื่อง
พี่จุน
Segway นี่มันยังทำงานอยู่นะฮะเพราะถ้าเราผมปุ๊บ
ฮะ หยุดแล้วนี่มันยัง
ผมไม่ปล่อย คนที่ใช้เครื่องใหม่ๆเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อย balance ตัวเอง
ครับผม
พอเขาลงปุ๊บเขาจะ เห็นไหมการดึงเครื่องมันจะดึงเครื่องแล้วเครื่องจะหมุนหาตัวเขาเอง
อ๋อ อ๋อผมเมื่อกี้ผมดูใน VTR นะครับมีอย่างหนึ่ง
ฮะ
คนอื่นจะมาแอบเล่นไม่ได้เลยถ้าไม่มีกุญแจมันจะเหมือนร้องป่ะ
ไม่ได้เลย เรากดปุ่มล็อกปุ๊บ
อ๋อรอ
คุณลองจับดูลองดึงเครื่องมาดู
ล็อกปุ๊บ จับ ปุ๊บ ลองครับคุณผู้ชม
ไม่ยอมไม่ยอมเลย
อ๋อ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดพี่จุนให้ผมมาปุ๊บผมขอยืมหน่อยแล้วผมกด
ไม่ได้ครับ กดเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเสียบเลย
จะเสียบก็ได้ไม่เสียบก็ได้เพราะมันเป็นไวเลส
อันนี้พร้อมแล้วได้ผมจับปุ๊บ
จับปุ๊บ
ยอมแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โหเรียกว่าเทคโนโลยีที่หาตัวจับยากจริงครับนี่ทันสมัยมาก
ไม่ร้องแล้ว
อันนี้เรียบร้อยไหมครับขั้นตอนการสาธิต
เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ตาคุณโน้ตแล้วล่ะ
โอเค
เจ้าเซกเวย์เนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราต้องการได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำครับในขณะที่ใช้พลังงานจากแบตลิเธียมไอออนขนาด 92 เซลล์ครับซึ่งเชื่อไหมครับว่าสามารถใช้งานได้ไกลถึง 39 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 10 บาทครับหรือตกกิโลเมตรละ 0.25 บาทเท่านั้นครับ
เอาละครับพี่จุนผมมั่นใจแล้วพี่จุนเพราะฉะนั้นที่นี่นะครับเมื่อมา
ได้ครับ
Segway Tour Thailand แล้วก็เรียกว่าต้องขับเซกเวย์ที่ไหนครับ
รอบเกาะรัตนโกสินทร์เลยครับ
ที่เดียว ขับเซกเวย์รอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับมีอะไรบ้างในรอบเกาะก่อนไป
มีหลาย ๆ อย่างให้เราดูนะครับ อย่างวันนี้ที่เราจะไปดูก็คือเส้นทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
แล้วก็จะไปจอดพักกันที่สวนสันติชัยปราการเพื่อชมป้อมพระสุเมรุ
ครับผม คร่าวๆอุบไว้ก่อนคราวนี้เดี๋ยวเราจะขับไปกันเลยดีกว่านะพร้อมแล้วโอเคครับไป
ได้
บริษัทเซกเวย์ทัวร์ไทยแลนด์นะครับเปิดให้ผู้สนใจเช่าเซกเวย์ได้ถึง 4 ช่องทางนะครับคือเช่านำไปใช้ส่วนตัวเป็นวันหรือสัปดาห์หรือรายเดือนได้ครับ 2 นะครับการเช่าเพื่อนำไปใช้ในงานอีเวนต์และการประชาสัมพันธ์ 3 นะครับให้จัดเช่าเพื่อกิจกรรมภายในองค์กรครับและ 4 นะครับก็คือการทำธุรกิจท่องเที่ยวครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับพี่จุน
ตอนนี้เรามาที่สวนสันติชัยปราการ
สวนสันติชัยปราการนะครับโอ้โหรอผมด้วยดิพี่โอ้โห แม่ เลียบแม่น้ำมาเนี่ยนะครับวิวตรงนี้เรียกว่าสวนสันติ นะฮะ พี่จุนครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับเนี่ยโอ้โหเรียบถนนมาเลย
ตอนนี้ เราจะมุ่งหน้าไปถนนข้าวสารครับแต่ตรงนี้เราเรียกว่าป้อมพระสุเมรุ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ ตรงนี้เรียกว่า
ป้อมพระสุเมรุ
ป้อมพระสุเมรุก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทัวร์
ใช่ ทัวร์มา
รอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็ต้องมาจุดนี้ด้วย
ครับผมใช่ครับ
เห็นฟ้าอย่างเงี้ยถ้าฝนตกใช่ป่ะมีน้ำเนี่ยเจ้าเทคเบย์ ความสามารถ
โอ้ยสบายมากครับเซกเวย์วิ่งลุยน้ำได้ครึ่งล้อ
ขีดจำกัด พูดเป็นเล่นพี่
จริง
แล้วไม่เป็นอันตรายเลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามัน
ครึ่งล้อที่ผมนี่ครึ่งนี้สูงนะพี่
สูงครับแต่ว่าน้ำมันทำอะไรมันไม่ได้เลยรับรองวิ่งได้ครึ่งล้อแล้วก็ตัวฝนนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเพราะว่าเครื่องมันกันน้ำ
เหรอครับ กันน้ำสะเทือนน้ำสะเทือนบกแต่ว่าลงไปจุ่มในน้ำไม่ได้
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แต่ฝนตกนี่ก็ขับลุยได้
ขับได้สบายมาก
อีกอย่างหนึ่งผมถามเหมือนกันว่าชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะขับไปได้ไกลเท่าไหร่
เราชาร์จแบตครั้งหนึ่งประมาณ6ชั่วโมงนะฮะก็จะวิ่งประมาณ 40 กิโลเมตร
ต่อครั้ง 40 กิโลเมตรโอ้ไกลเหมือนกันนะครับ
ไกลครับไกล
ใช้เวลา6 ชั่วโมงวิ่งได้40 กิโลเมตร
ก็ระยะทาง 3 ชั่วโมงที่เรามาเนี่ยมันก็ประมาณ15 กิโลเมตรเอง
โอ้ รอบเกาะที่เรา มีทริปเนี่ยปัจจุบันใช้เวลา3
ครับ
ชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมงวันนี้เราได้ไปที่เมื่อกี้ตรง
3 ชั่วโมง
หน้าสวนตรงนั้นเขาเรียกว่า
หน้าสวนสันติชัยปราการใช่
ตามมาด้วยที่นี่นะครับหน้าป้อมพระสุเมรุเดี๋ยวจะมีตอกข้าวสารแต่ว่าเวลาของเรามันน้อยนิดนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ที่ไหนก็ต้องไปติดตามต่อในเว็บ
ป้อมพระสุเมรุ ครับ ได้ครับ
อีกทีนึงเว็บอะไรนะ Segway Tour Thailand คุณผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะขับเล่นแถวๆนี้ก่อนถ้าทันฝนไม่ตกซะก่อนผมก็จะอาจจะไปดูบรรยากาศค่ำคืนของตอกข้าวสาร
segwaytourthailand.com หรือไม่ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์ได้ที่ร้าน
อ๋อได้
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลอง
โอ้ผมว่าใช่ครับคุณผู้ชมเอาล่ะไปต่อกัน
โอเคครับ
เอาละครับวันนี้เรียกว่าสนุกเป็นอย่างมากครับเป็นนวัตกรรมยานยนต์ยุคใหม่ที่ผมยอมรับว่าต้องมีโอกาสเราต้องมาใช้บริการอีกวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Segway Tour Thailand นะครับพี่จุนคราวนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาใช้บริการต้องติดต่อยังไงครับพี่จุน
ครับ ร้านของเรานะครับอยู่ที่ท่าเรือมหาราชก็มีโอกาสก็แวะไปชมได้ที่ร้าน
ครับผม เรือมหาราชครับผม
Segway Tour Thailand นะฮะหรือว่า
ครับผมถ้าจะติดต่อ
ติดต่อก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 02-221-4525 หรือว่า
ครับผม
085-476-7917 ครับ
ทุกวัน
ก็ทุกวันแล้วก็ถ้าอยากเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
www.segwaytourthailand.com ครับ
โอ้โหเป็นไงครับครบถ้วนคราวนี้คุณผู้ชมไม่พลาดที่จะได้ขับนวัตกรรมยานยนต์ยุคใหม่เจ้าเซกเวนี้แน่นอนครับวันนี้ช่วงภาษาไทยหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ